ดีใจว่าสิได้ไปหาหนู กาแฟไปวะ กาแฟไปวะ เออไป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  สวัสดีครับสวัสดีตอนช่วงเที่ยงๆครับห้ามเที่ยงพี่น้อง ว่าสิส่วนสามทหารเสียไปออกหาหนูจังหน่อย
ไปนำแหน่เด้อ
พร้อมกับทีมงานนะครับ
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
อืม ครับ ตั้งพี่ก็มัน
สวัสดีครับพอหนองวัดสิงห์ครับ
ฮึ มีมีมีแม่ก็ต้องมีพอ
แมน
เอารอทีมงานจะเข้ากันเนาะพี่น้องอยู่บุโดนก็พร้อมกัน
อืม
สามทหารเสียนี่ว่ามันครับเนี่ยว่า
อืม
สิไหว
อืม
สวัสดีจ้า แม่น้องไอ้แม่น้องไปจ้า
เออโหสองคนเลย
เดี๋ยว มาสิ
เอาไหมเนี่ยพี่รุ่น
ฮะ
เอาซะ
เอารอบสองครับ พอต้องแท็กกัน
เอา
ก็ได้
ก็ได้
บ่ได้
โอ้
จังซั่นแล้วเนาะมีลูกสองคน
ย โอ
อ๋อ้
เอา
ลูกสองคนผู้เดียว
จะได้ไม่ตู้มาใส่ละแม่เอ็ดมินต่ำมาดีว่าเด้เนาะเดี๋ยวถ้าถ้าเห็นเล่ามาเล่าสิวางได้เนาะ
แต่เบิ่ง
อืม
อืม
แต่เบิ่งแม่ยายตู่มาสิล้างได้อยู่เนาะ
โอ้ยสิมันบ่เนาะก็สิมันตะลูกตะเต่าอยู่นี่แล้วเนาะสิส่วนกันไปหาหนูพี่น้องเอ้ยเอาจะได้ยังไปลุ้นน้ำกันว่าสิไปหาอยู่ไสเนาะ
อยากก็เป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละจี
<laughs> เล่นเล่นเล่น ไป เอาไม่ตูบลอง
โอ้
หาจกหามีดอยู่
สวัสดี
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยบ่ว่าคือหมูตัว
ไปหาหนูน้ำกันเด้อพี่น้องมาเอาบักโจก
อืม
เตี้ย
แต่เวลาสวัสดียังไงมีตู่เราถืออยู่นะ
อืม
แม่กาแฟจ้า
อืม สวัสดีอันตรายดิเตี้ย
นี่ละนี่ละบักโจก
อืมบุกจกปะ ภาษากลางทุ่งหมดละ
ถ้านั่นว่าแม่กาแฟจ้าก็ได้
อืมโอ้โหปฏิว่า อืม ตามฐานเสียเลียนออกก้อนเราผุนจักสิไปทางใด มันดิมันเด้เนาะ คือว่ามันบ่ได้ออกหาโดนแล้วมันดิไปทางเฮาว่าตัว
แสงสวยเข้าไปทางไหนล่ะ
จังวะ
โอ้นี่ดี
โอ้สลอดหน่อย ออกมาเลยเชาวกล้วย
โอ้ย
โอ้ย ช่วงปรับเหนียวปรับรถ ถือกินบ่กาแฟ ไปไปไป อยู่นี่มีติ หาดมมึงดู
มันจะต้นกล้วยหรอพ่อจะว่าด้วยเนาะ
ไปไปไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเออละซ้ายไปมาโคตรมาซ้ายเพี่เออซ้ายน้ำมูลน่ะแม่
ต้นพ่อไม่ได้กินอย่างน้ำเขาเลยไหม
ไป บ่บ่ได้เป็นทหารดอกพวกนี้ เห็นไหมมาโคน
พอที่เรียกอยู่พอขันนี้ได้ซื่อๆ
วางหมัด มาพี่กาแฟมาพี่สำรวจพวกนี้ละ
ใส่หนูทางไหน
นี่ขี้เด็ดมัน เปียวซีวีอยู่นี่นี่
เออที่เด็ดเลย
เอาเปรี้ยวละสิ
เปียวเห็นแต่เปียวมัน
ใส่ขวยทางใดวะเนี่ย
จักว่าบ่เห็นขวยเด้
กาแฟมาเบิ่งกันนะกาแฟ
นี่เด็กขวย
มาดมเบิ่งกันนะ
หึ
นี่เด็กขวยไหม
กาแฟมาดมมึงนี่นี่นี่กาแฟมาดมมึงนี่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 เปียวมัน
นั่นนั่นนี่บ่
นี่เปียวหูเปียวนี่แม่ ดมมึงลูกมีบ่
นี่บ่
เอิ้นชื่อมันมันก็แจ้งจ้ะ
ถือกินวะ
อีกข้อของเราที่สุด
ดมมึงนะ หาเด้อหมู
เป็นขวยป่ะ
หาหาหา หาเปียวใส่ขวยอยู่ทางไหนปุ้ยปุ้ย หายละหา เอาเว้ยมีบ่กาแฟ นี่ละดมอยู่นี่เลยล่ะ หาเบิ่งตัวว่ามันเข้าให้น้ำมันสิบ่เลียนลงสาติหึ
ดมกันนะ
ลงสาแล้ว
ลัดเด้อเด็กน้อย ใส่ขวยใส่เอ็นเป้าปุ้ย มึงบ่มีขวย
นี่แล้ว น้องน้ำบักคน
มาลัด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  มีขวยบ่ห้วยโคนอย่าลงน้ำนะโคน
นี่ไหม
เป็นขวยบ่ ขวยบ่หาเบิ่งนะนี่เด้นี่เด้แม่นบ่นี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 ่
แม่น
เฮ้ย
อืมแล้วกาแฟเอาเลย
ลัดเลย
เอาเลยเอาเลยปุ่น
เอาไม่ออกบ่เปล่า
เอา ของแก่ละ
เดี๋ยวอีหลาไม่ต้องกดหลายดอกเดี๋ยวสิให้น้ำ
เอาเอาปาดวงให้แท้
หึ โอ้
วงมันยังเลย
ตื่น
หึ
เอากาแฟ
โคน
นี่บ่
โอ้ยันแต่มันออกลงน้ำก้อนนี่แหละ
ห้องน้ำไม่เห็นได้หกกันนี่
อืม
น้ำเลย
เอาเอาน้ำมาให้เลยลองเบิ่งเลยเนาะ ตัดเด้อ อุดหูหน่อยก่อน มีเปียวไปตั้งคุณแม่มันสิน หึบุคคลลงน้ำนี่ที่โคนยาเด้อโคนน้ำเด้อนั่น ยาเด้อยาเด้อบักละจอมจำเด้อ เอาน้ำเย็นขึ้นมา ฮะ น้ำเย็น ขึ้นมาเด้อสาเด้อ มามามาบักลาขึ้นมาไม่ต้องลงไป
หนาคัก
เอาจกมาสากสากลงกันดิตัวทิศ
หูบ่
กาแฟลาดมึงเจ้ากล้วยลาดเด้อเจ้ากล้วย ขี่มันสิอยู่เลยอะ
ถ้ากล้วยดมกันนี่นี่
เจ้ากล้วยดมมึง ผู้ที่สีดม
ดม
บ่คนบ่ฟังเสียงบ่คนอย่างเดียว น้ำเย็นบุ้ย
น้ำเย็นหาในน้ำเลย
ขึ้นมา นี่มันหนูออกเหรอติ
เอา
นี่คือว่าบ่แม่นหู
เอาไปนี่
เอาโจ๊กมาสากสากสิสร้างผีมึงแมวสิน
มันคนสิ
คนคนแล้วดิ
คนคน คน
ลาดมึงเด้อลาดมึงเด้อดีดีเด้อ กาแฟ เป็นแต่ได้กลัวได้ว่ามอเฮาเด้อนี่ หามึงอีหล่ะหามึง
น้ำเย็นเด้อคุยวะ
พี่หูอยู่น้ำข้นพี่ น้ำให้มึงเบา เห็นละ ลาดได้เจ้ากล้วยคือบ่กาแฟเดี๋ยวนี้คือบ่หวยหวยอยู่ที่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลาดนี่ลาลัด
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา
อืม เอาลัดลัดลัดเดี๋ยวถอยก่อนคนถอยก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถอยถอย
ลัดเด้อ จะเทน้ำแห้งลงแห้งฟังฟังก่อนมันสิเฝ้า
อู้มันแห้งจ้ะ
จกอยู่วะ
ค่อยๆเบิ่ง เนี่ยมึงดีๆเด้อเลี้ยวเบิ่งทางพี่น้ำ ทางมันสิออกพี่ละ สังเกตเบิ่งน้ำไหลบ่
แนมเอ้ย
โอ้พี่พี่ ขุดอัดอัด
แนมแนมลาแนม
อัดในแม่มันติน
แนมเลยกาแฟ
เตรียมเด้อเตรียมเด้อจักหน่อย
อ้าเป็นตะกอกให้คนได้เอง
ค่อยๆมึงค่อยๆมึงเรื่อยๆมึง
ไปอยู่วะ
แล้วคุยกันอะไรประตู
ลัดเด้อคนลัดเด้อคน เอา หนูก็ไปทางพุ่นเด็กหน่อยนุ่มหนูไปแล้ว
ว่ามันหนูไปพุ่นติ
บ่นะ
แนมแฟแนม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลัดน้ำกาแฟนี่ละ ลัดเด้อมีตู้เนี่ยมึงดีๆมันยันแต่มันทะลุออก
เราอยู่แต่ว่ามันติดเต็ม
ทางสี่ละ
ไปอยู่ว่าเปียวมันเห็นไปเนี่ย นี่ละเปียวมัน
ทางนี้มันยังบวกบวกมันไปอยู่กองเฟี้ยงพุ่น มาเราท่านออกนะ เสียงยังวะ เสียงป่าติ เนี่ยมึงทางป่าหญ้าดีๆกาแฟมาละพี่เมีย
คนคนไม่พี่เมื่อแม่นุ่นเขาไปในกองเตี้ยงแล้วตีถูจังไปพุ่น
แฟมาพี่กาแฟ
พุ่นแม่เขาเรียนไปพุ่น
หืมมันต้องมาอยู่นี่ละ ละดีๆละละดีๆ
นัดนี่นะเสียงโทรโบกขึ้นนั่น
อืม โอ้เต็มแล้ว
กินแบบนี้
ละเด้อกาแฟละเด้อบัดนี้ มีรุ่นแท้น้ำเต็มแล้วละละดีๆน้ำติงพอสังเกตมันก่อน ละดีๆละดีๆ เดี๋ยวจะพอไปขวด
เริ่มจอบก่อน
จะพอไปขวดจอบกันดีๆจอบดีๆกัน
ก่อน
น้ำเต็มแล้ว
เปียวมันมาผีบ่มัน
เหมูหมูอยู่ขวดเด้อหมู
เปียวมันมาผีบ่มันจัง
กาแฟกำลังจอบอยู่นี่ มันกำลังนิ่งอยู่ไปใกล้น้องมึง เป็นหยังสิจกเอาเลยทีเดียวนี่
มันก็น่าจริงแต่มันก็น่าแบบว่า
อืมสิว่าเด้เนาะ ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าทางมันสิมีอยู่ติมันลักษณะนั้นพยรุ่น
กาแฟสิได้โซ่บ่ฮะ
ถ้าทางมันสิมีอยู่ติแบบนั้น
วันสิมีอยู่เด้ห้อยมันเที่ยวเป็นแปลนอยู่
ให้อีกบ่คั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำมันเต็มหูอยู่
กำลัง
เอาผู้นั่นออกเจ้า
เต็มเต็มก็คือนั่นขึ้นแต่ปัจจุกองอันพื้นเฮาเทโจกมันก็ดงขึ้นโลดเนาะ
เป็นได้กาแฟ อืม
แล้วมันมีหูเชื่อม
น้ำ
คือสีติ่งๆว่ะนี่มันหยัง
ไปหลาย มันหูเชื่อมไปหลาย
คือสีติ่งๆอยู่หั่นน้ำไหม น้ำคือสีติ่งๆอยู่กาแฟหั่นแม่นน้ำอิหยังอยู่ยัดบ่นึง
คือบ่แกล้งหางกาแฟ
คือกินบ่ได้
เดี๋ยวรอลุ้นก่อนรอลุ้นก่อน น้ำคือนิ่งได้ล่ะ บ่โยกบ่เยกแท้ น้ำคือบ่โยกบ่เยกแท้ เงียบจิ๊บเลยลูกเอ้ย เอามาซะอีก ฮะ จังว่า
เป็น
ไปวะน่ะ
จังหวะนั้น
เงียบตัววะ โอ้เงียบว่าทางหุ่นไหม เป็นได้คนอยู่พี่มีเปียววะ เอาน้ำมาให้บ้างน้ำอัน
ปวดมันคุ้มอยู่นี่
เมนไฟ โอ้ยเป็นไง
เอาเสียมมาสอมันกันนะ
หาเปียวมั้งนะ เอาเสียมมาน้ำมีตัว
หูป่ะ
โอ้ยสร้างเป็นแต่ เอาเสียมมาก่อนเอาเสียมมาก่อน บ่ เราของก็บ่รอดดอกคันว่าถ้ามันออก นี่หมาคือบุกครับเสียท่านี่เนาะ
เริ่มซะ
โอ้
มันกัดแล้ว
เอาเสียมไหม หวงกัน
เอาชุบชุบชุบบ่
เอาก็สู่อันเชื่ออันจอยกันดีแต่บัดนี้เอาเอาคนละหู
สองหู
โอ้
กาแฟมันไม่หู
เดี๋ยวกันนะพูดเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอยกันกาแฟบ่มีบนเขา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวคน
เนื้อกินนะ
คือสิได้ เปียวมันอยู่ไสหนอหึ
พูดให้กระทั่งคุณละเปียมัน
ลาดเปียวทางพุ่นเด้อคัน ทางนี่ เออ
แน่แน่แน่
เออเฮ้ยนี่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  เอา
เนี่ยเอาแล้วน้ำข้น
เอา พี่แม่หนูแม่
โอ้
โอ้
โอ้ยป้าห่วง
ย โอ้ยตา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 ย
ตาย
มาพี่มาพี่คนแม่มาพี่
พี่คนน่ะนะพี่
โอ้ยตายตายตาย
ใส่ล่ะ
หนูแลนมานี่แม่
โอ้ มีมีหูบ่อยู่นี่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
บนมาพี่
เหนียว
โอ้ยหาแต่แม่
พาหมาหนีไป
โอ้ยพี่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 เร็ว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 พี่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 
ไปพุ่นไปพุ่นนั่นพุ่นพุ่นไป
ไปได้แล้ว
แล้วไปแล้ว
ไปละ เนี่ยมึงเนี่ยมึง
ได้ละแม่ไปออกไปพุ่นแม่
โอ้ย
มันกำลังหาย
เนี่ยมึงหนูกัน
มันเขานี่ละที
เลี้ยงมาคือพี่ ไกลเหรอดิ
ไปไปไปลัดลงไปลัด โอ้ย ตาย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 
หมากับคนไปคนละที
ไปทางไหน
ตั้งมา
แล้วเขากำลังหา
มาเรียนมาพี่ไหมน้ำหามึงลงละ เอาเอา มันทางพี่เด้ มันมาทางไหนบัง มาพี่มาพี่มาทางพี่ เอา มาพี่มาพี่ เห็นมันเลียนเลียนมาพี่วิ่งไหมเนาะ มาพี่เล็กน้อยมาพี่
พี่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 ควรพี่
มาพี่ มันถือกินหนูทางพุ่นบ่เหรอ เอาคนก็หมาพอดีมันก็กันมานี่ ปูนทางพุ่นหมากระได มาพี่มาพี่ มาเรียนมาหนีไหม กาแฟมาพี่ โอ้ย จะเสียดายสิเนาะ โอ้ย คนผ้าหมาเรียนหนีวะนี่ไหม เออ โอ้ยโอ้ย หาเร็วหาเร็วลูกเร็ว หาเร็วหาเร็ว เนี่ยมึงเรียนมาอยู่พี่จริงเหรอ
ไม่ขุดให้มาอยู่นี่นี่นี่
เออมีเปียวบ้างหามึงเปียวบ้าง
ให้ขุดมาขึ้นน่ะ
เออคนละโตเด้ครับตัวนั้น
งานคนละตัว
เออ อืม
มาหามันนั่นไปมันคือเบิ่งคือเฉากล้วยวนอยู่ฝุ่นเด้
เออ
คนน่ะ
หนูคนละโตหนูคนละโต หาเบิ้งหามันหาอยู่นี่ก่อน หาเบิ้งไหนละกาแฟเด้ โอ้ย เป็นสำนองกันโอ้ยลองขุดคุยนี่บ้างพี่น้อง สิบดีว่ามันสิบดีไปหาอ่อนควบหอยมาอ้อมหมดที่ห้องนี่สิดีว่ามือนี่ พลาดแล้วตัวหนึ่ง อืม แม่น้องไฟกำลังหาเปียว มีเปียวว่าทางบุญหาเบิ่งเด้อ ฮึเจนได้ว่า ป้าหมาเรียนนี้จากหนูนี่แม่โอ้ย
น้ำพุ่ง
เออ
ภาคภาคเลยพี่น้อง
น้ำแลนฟงปอนแลนผ้าน้ำฟงพากพากเลย
ดีจ้าแม่น้องไทยจ้า
อืม เออ
มา
ผู้ใดวางโง่เดี๋ยวนี้
มาบ่ตันยางบ่ตันหอดเห็นแลนแซวแซว
ว่ามาเรียนนี่หยังวะเตี้ย คือเป็นตะมวนเด้อวะเตี้ยเอาขุดลองมึงอีกจักโตมึงนะมันสิได้วะ เอาน้ำให้เลย
เย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำเย็นให้นี่ละน้ำปุ๋งน้ำเย็นนี่ละ เอาลองมึงลองเบิ่งเดี๋ยวนี่
เย็นเดี๋ยวบ้างบ้างบ้างเดี๋ยว
น้ำเย็นถอยก่อนหมดละ ลาเด้ออยู่ไกลๆพุ่นละอยู่ทางน้ำแม่น้องไผ่พุ่นละแม่น้องสินอยู่ทางเออฝากรักทางพุ่นก็ได้ ยืนอยู่ไกลๆยืนอยู่ใกล้ให้หนูนี่
บางอย่างออกบ้างบ้างโอเคครับออก
เอากาแฟถอยก่อน
ถอยก่อน
ค่อยๆให้เรื่อยๆ เราได้ละ
ก็ขวยใหญ่เขาเสร็จขวยหนึ่งฮะ
โคตรโคตรไม่ต้องโคตรนี้ทางนี้พ่อปูเลย ปิดไว้อยู่กาแฟมันจ้องแล้วกาแฟมันจ้องแล้ว เราได้ละ โอ้โหไม่ต้องโคตรไม่ต้องโคตรลูกไม่ต้องโคตรซื้อนี่ แนมเด้อแนมเด้อ
บ่ฟังดอกพอ
อืม เฮ้ย
ไปแล้วกาแฟ
เดี๋ยวละ
นั่นรถเจ้าขาเจ้า
เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ยผ่านเนี่ยกาแฟกาแฟกาแฟ
โอ้ยเฮ้ย พี่พี่พี่เว้ยเดี๋ยว
กาแฟกาแฟ
นี่นี่
ละละละโอ้ยพี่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 
ไปละติ
เฮ้ย
ไปละติปัว
ยี่สิบโอ้ยพี่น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 ี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยนี่ละซื้อนี่ร่วมน้ำเย็นนี่ละ เอามาเลยไก่หนูดิเอา เฮ้ยเฮ้ย
ยังวะ
ซื้อนี่ละนี่แม่นี่แม่นี่แม่ขอไปซื้อนี่ละหน่อยนี่ละน้ำเย็น
มันไม่ฟัง
เห็นปะ
เขาสิแลนไปไกลมันอยู่บริเวณนี้ล่ะหนู
เนมเด้อเนมเด้อมาซื้อรอชกกล้วยนี่ละ เห็นปะผู้ใดพ่อ กาแฟเราอยู่ทางพุ่น หนูหลายตัว มันมาท่าทางไหนล่ะมึงอันนี้ฮะ
นี่ออกนี้ออกไปนี้
เอ้า มันคือขึ้นมาพี่แล้วเถอะ
อันนี้มันออกไปนี่ละเอาให้
เอ้า
สองตัวก็ได้ตัวก็แล่นสวนกันอยู่มันหลายขวดว่ามาเหรอ
เฮ้ย ฮึ
แม่นมันนั่น หญ้าหลายเนาะมันบ่
เออมันหก โอ้ย
มึงมึงทางผุนน้ำ
มันหกข้าวโพด
แม่นทางผุนน้ำไอ้ปุ้ยลงมาผุน
เนี่ยไกลๆเด้อทางพุ่นละมันเรียนซื้อซื้อซื้อนี่แล้วงันนี่ เอาคือวางเสร็จแล้วลูก บ่เห็นอีกแล้ว
มันออกฟ้องไหนไม่สูงหัน
นี่กินแท้มานี่ ตัวใหญ่บ่
บ่ตัวเป็นไงเด้
ซ้ำตัวนั่นล่ะ
มันตัวนั้นสิ
เออ คือมันตัวนั้นหึ
มันดีมาตีกันแท้นี่นะ
นี่มากินแท้ เอาให้อีกเฮา
เอ้า ตะเงินแท้
ให้อีก
เอาให้อีกทางไหนให้อีกเลย
ถ้าตัวมันอยู่แล้วนี่
โอ้มันหัวกระโพดเลย
มันไปคน
โอ้นั่นน้ำมันน้ำเย็นนี่บอนมันอันนั้น นี่นี่นี่แม่นบ่นี่
ก็
แม่นอยู่นี่เปียวมันซื่อๆพี่
มันออกหันละกันออกตีกันแท้ออกหันละ
เออ ให้เบิ่ง โอ้ย
เอามันเรียนออกที่นี่แล้วมันหัก
แม่นแต่มันน้ำมันเย็นน่ะ
โอ้ย
เออหาเปียวมันบ่เห็น
สั่งเป็นเดี๋ยวสู
มันเรียนขึ้นมัน
หนูเล่นออกเลยนี่น้ำเย็น
เอา
มาปู
หึ
นี่อีกนี่
มัน แล่นออกจากนี้มันนี่สิ
เออ
เรียนออกจากตีนพี่กันแท้ไปแม่จากแก้ววันพี่แม่ออกแม่
โอ้ย เบาปุ๋ยบ่ต้องให้ก็ได้ดอกมันออกแล้ว เว้ยจะเสียดายแท้ หึหมาตำกัน
หลายปวด
เนี่ยมันแล่นมาหนีเลยล่ะ หาเบิ่งลูกเอ้ย
อะไรก็อะไร
หาเบิ่ง อือ ป้าเพียงมุนอุ่ยปุ๋ยบนเทิงศิล โอ้ย จังวางสันเทนอวันนี้เนาะ มึงทีมงานยืนจ้องศพหลบอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้หนึ่งยานหนู <laughs> โอ้ยสร้างว่าเถอะเนาะแม่มันสิน
ไปเห็น
มันหกกักโพดไหม มันก็แล่นมานี่แหละวางปูเห็นว่างั้นน่ะ เอาให้สามทหารเสียหากันเด้อพี่น้อง โอ้ยผาดเนาะเบาปุ้ยมันหกกักโพดพี่น้อง หมาน้ำกับว่าท่าน โคตรหาน้ำกับพ่อ หาอีกตัวไหมพลาดเราสองเรา มามันน่าสิพลาดหน้ามือนี่ไหม แมวมันสินห้องจนว่าหลงเสียง ยังบ่ท่านอยู่หนูก็ยังบ่หลบอยู่เว้ย โอ้ยเงินไหล หามึงเด้อคน กาแฟเด็กกาแฟมา กาแฟมาเด้อมาเด้อ ไม่ล่ะมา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 พี่มาพี่ พูนกาแฟบ่ยอมมามาอีหล่ะมา มาพี่แม่ มาพี่มาพี่ สามล้านเสียยังบ่ยอมอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังลุยน้ำหาหนูอยู่ หามึงลูกหาเบิ้ง หาเบิ้งน้ำเย็นกาแฟ พูด พวกพวกน้ำหาเบิ้งนะ
จังน้อย
พลาดได้ยังได้หอดสองตัวนี่ หามึงลูกหาเบิ้ง น้ำเย็นจะลงเลิกเด้อค่ะของหยาได้ลูก ปุ่นเจ้ากล้วยอยู่ปุ่นเจ้ากล้วยอยู่หลักปุ่นเจ้ากล้วย ปุ่น ทางพี่
ยาว่าเป็นยาเดี๋ยวนางห่ม
อ๋อ อืม ปุ่น คนกับพวกคนลาวละ หืม มาจะใส่เลยกาแฟ
ยานว่าท่านบ่
หืม บุ้ยคนไหม น้ำได้คน มันแล่นมาอยู่พี่หืม หืม นี่บุกนมเย็นไปเลยนมเย็น เวลาโคตรจากนี้เลยที่ปุย
วนอยู่ว่าเศร้า
มีบ่นมเย็นเดี๋ยวนี้
ต้นเบิดเลยเนาะ
โอ้
อ้วนน่ะ
พุ่น โอ้ยอ้วนวิวานมาขวด หมู่พ่อแม่เศร้าห่มอยู่หาบุกนมเย็นกับบ่พ่อ มึงมันล่ะอ้วนไรมันบ่ได้ออกกำลังกาย เอาเสียมมาสอบเบิ่งน่ะแม่ว่าสิน พูดน่ะ มันบ่กันบ่มีมันเป็นไปบ่ได้นะแต่เก่านี่มันต้องมีนะเนาะ
ซอยมันนะ
สอบเบิ่งนะ เนี่ยมึงคือมันมัน
คือคือว่าลงมาสอนเนี่ย มาลงมา
เพิ่นลัดเปียวได้ทางนี้ เพิ่นลัดเปียวเพิ่นลัดเปียว
มันออกเดียว
นั่นน่ะน่ะ
ลัดได้เช้ากล้วย
เอามา มา
มันถือกินมาหนีบ่หนูเนาะ เห็นเห็นหุ่นบ่
คนแลนของว่าของเก่านี่ติกู
จังวะ ไม่หยังล่ะ
อย่างทอด
พอ
ลักมูดเขาติฮือทอ
พอ
ทอด
โอ้ย
เสียมันไม่ชอบ
พอแต่งให้กันสมบัติของ
โอ้สมบัติของโบราณติ
ของโบราณนั่น
โอ
เห็นบ่
้
ของโบราณอีหลี
ของโบราณอีหลีติโอ้กกแตกเอาเก็บไว้อีหลาเป็นของดีตัว
โคกแตก ก็เป็นแองไหม
มาเพิ่งกันนะ
อืม <laughs> บุกน้ำเย็นโว้ยบุกขากบุกเนี่ยพี่น้องเอ้ย กาแฟมาละหนูแล้วกาแฟ
หนูหนูหนู
มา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 เร็ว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 
นั่นนั่นนั่นพอเร็วพอเร็ว
มาพี่มาพี่พี่
เร็วเร็วนั่นนั่น
มันต้องมามันต้องขึ้นแม้กันบ่โป๊ะพ่อบุกน้ำเย็นบ่ขึ้นเด้ นั่นน่ะ
มาใส่กัน
เอ้า
ลัดบ่น่ะ
น้ำเย็นกับบุ๊กก็
นั่นน่ะ กาแฟแกงหางอยู่ไหม
หาง
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ลัดที่หลาลัด มึงพอลวดน้ำบอกนะ
แม่นี่ลีกาแฟแจงหาง
เมียน แต่ก็แกงหางกับเมียนแล้วนะบ่เคยพลาดนะเพิ่นนี่
อืม
ลัดลูกลัดคนลัดดีๆ มีบ่คน ลัดเด้อกาแฟลัดเด้อ
มีบอกกาแฟ
เป็นได้เบา ระวังลวดน้ำด้วยจังหน่อยโอ้ยลวดน้ำปักท้องบักคน โอ้ย
เจ็บอีหลีเถอะ
บ่ย่านลวดน้ำไว้บ่นี่
หนังหนา หนังหนา
อืมนางนาซาใหญ่อีหลีวะ
อืม อืม
บุ้ย
กำลังลองเพลง
ปลา
ต้องทดสอบมันดังดีป่ะ
อืม บอกแล้วแต่เสียดายเนาะมันเรียนไปทางพุ่นเนาะ
แม่น
โอ้
สองตัวค่ะสอง
หาเบิ่งมันต้องเรียนโอ้ยลวดน้ำกาแฟลวดน้ำ ขุดขุดปุ่นน่ะบ้าปุ๋ย โอ้ยบอกว่าได้
เขาไปทางคุณแล้ว
หนังหนาตาใหญ่คือกันละก็ได้
หนึ่งนาใส่ไงคือกันล่ะบุกลวดน้ำเสย
อืมอืมอืม
ลัดเบิ้งลัดเบิ้ง
ปวดกาแฟอ่ะอืม
ไปยังน้ำเย็นมาลาไปกินน้ำไป คือมันมันเรียนเขามาหู้อีกว่าเนาะ พากันหาอ้อมที่บอมแดนพี่น้องเอ้ยอ้อมปุ่นก็บ่เห็น ยังว่าบักน้ำเย็นมาขุดอยู่นี่ ลัดดีๆลัดดีๆ ไปได้เช้ากล้วยตอนนี้ฮอดเดี๋ยวสิ เดือนหาที่ฮอดน้ำเขาบ่นี่ขุดสาบป่ะนี่
อืมคุณนอน
เออขุดนอนที่นี่
อืมมันหันสีเย็นเย็นเป็นแต่เย็น
โอ้ย ขากจะนอเพิ่นนี่เนาะ โอ้มึงเนี่ย เช้ากล้วยก็บ่มันธรรมดาเด้อนี่ เอาคนไม่ยังคนเว้ย
ไปแล้วล่าแล้ว
นี่คือจุ้ย
แล้ว ไอ้กาแฟขวดตา
กาแฟนี่ก็ว่าสินั่นอยู่เด้เนาะ
มันยังล่ะ
นี่
กำลังบุก
อืม
เจ้ากล้วยว่าธรรมดาพี่น้องเอ้ยโอ
อ้วนอ่ะ กัดคือหมูล่ะ
้ยเอาเทียนี่คือกันละเว้ย
ฝึกงานมาสองปีแล้วเด้
อืมอืม
กัดคือหมูล่ะ
แสดงว่าหนูมันแล่นลบไปลบมาอยู่หรอนี่ล่ะมันมันสิกิน
กาแฟเดี๋ยว
ละดีๆล่ะละดีๆหล่นน้ำแล้วลูก เอาละดีๆละดี เจ้ากล้วยออกแห้งแล้วเด้อบัดนี้
อืมตรงนี้แก
พอไว้กาแฟพอไว้
แกกำลังบุก
พอไว้ละ
อันนี้ก็เอาเงือกขึ้นให้ว่าได้
อืมเหงือกมันเนี่ย
มันเงือกว่าได้
หล่นน้ำ
ได้
โอ้โอ้บุกกาแฟบุก ไปเลยเจ้ากล้วยโอ้ยดำตัวดำละซอยกันคู่เอก
แกกำลังบุกเอามาซอยกัน
ใกล้สิลงโตแล้วพอ
คู่ดำเอ้
เอา
ไก่ล้มตัวนอนตีเจ้ากล้วยยาเด้อ
เพิ่มนอนเด้อ
แต่งทางพร้อม
หนูแลนออกมากัดดังวะเด้
ต้องไล่ใส่เขาก่อน
กาแฟเป็นไงหูสั้นจริงปิงพี่พี่พี่ลาพี่
นั่นน่ะ นั่นนั่นนั่น
ตัดจกไป คุณลงไป เอาบุกไปเอาบอกให้บุกไปลูก
เอาน้ำเย็นมาใส่เนี่ย
น้ำเย็นแบบน้ำมา โอ้หมูหมูแบบน้ำมาดิหมู
มันเข้าป้านั่นสิที่ไหนน้ำเย็น
รัดมึงกาแฟลาคือกันละเว้ย
ล่าเมียบแล้ว
โอ้ย
ล่าเมียบแล้ว
มันยังไงอ่ะ
เอา
ยาเกาะยาออก
เนี่ย มึงกาแฟกันละพ่อกาแฟ
ยังไหน
เร็ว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 หาซอยกันหาซอยกันเอาเอากาแฟคือวางเส้นกาแฟจอบข้าหู้เลยเตี๋ย โอ้ยเจ้ากล้วยมันเฮ็ดบ่นอนบ่นอน น้ำเย็นแบบน้ำมาผู้เดียวอ่ะ
เฮ้ยการหาหญ้าคือหมูล่ะ
กาแฟไหม
<laughs> กันยาเตี๋ย
การหญ้าคือหมูล่ะ
ปาดโธ่ฝึกงานได้สองปีห่วย แสดงว่าสิผ่านเด้อเจ้าต่อไปเงินเดือนสิขึ้นตัวนี้
จักอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ
ปูนเอากาแฟกับย่อมคือกันละเว้ย เอาไปเลยน้ำเย็น
อ้วนอ่ะ เอ้ยเอา
เอา บุกไป
นำเข้าไป
บุกไปบุกไปกาแฟนอนถากัน
ไป
ไหนกาแฟนอนอีกเทียเนี่ย
อ้วนอ่ะ
ปุ้ย
มันเขากล้วยเนี่ยล่ะ
เอาบุกคนไปใส่เหรอคน
โคตรบุกทางเปียบุกคน
คนมาเถอะแม่ ฮะ
ดมมันไปดมที่ปากคอ
เปียบักคนมันบุกหยังบุกทางเปีย
ขวดอะ
ชื่อใส่
ปากคอ
บ่เปีย
อุ้ยไปแม่มันสิน
มันเมบ
แม่นบ่เอาบ่ปุ๋ยถือขึ้นไปมั้นะ
เอามันกันน่ะเมียบก็จกกออยู่
รอดน้ำมาได้ แม่นวะ
ปานเบิ่ง
เอาที่ไว้ที่ไว้ที่ไว้
เอาละ
เมียบปานจกกออยู่
ที่ไหนใส่มันไปอีหลีติ
เขียนมาขวดอยู่ที่วัยรุ่น
เอาเอา
ฮะ
โอ้ มาโคนขวดเอาว่ามันเข่าทอติขึ้นน่ะ
ไปมาเนี่ยคนน้ำเย็นน้ำเย็น
ตายใจ ไปแม่กาแฟกาแฟ
เอา
คือแม่นมันออกแม่นอีหลีติ
มาพี่ แต่ละกาแฟ
โอ้ยระวังแม่ล่ะขวดทนทนอยู่
อืม ปลาทั่วทั่วทั่ว
กาแฟแล้วแล้วแล้ว
เอามาละทาง
กาแฟกาแฟ
กาแฟ
พี่
มาพี่
มาลัดมาลัด
กาแฟกาแฟ
มาละทาง
แม่นบ่คน
พี่
พี่
กาแฟพี่กาแฟ
อืมอืมละดีๆนะละดีๆนะอย่าพลาดได้เที่ยวนี่
พี่พี่มาทั้งพี่กาแฟ
เดี๋ยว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 
นี่กาแฟ กาแฟแจ้งหา
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้
เรียบร้อยแม่
เอาเอา
เอา
โอ้ยเอาปลาตรงนี้
เฮ้ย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 
นี่ โอ้โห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 
วัยรุ่นไปจับไปเป็นบ่กล้า
เอาละ เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวมันสมศูนย์กัน
กาแฟกันแล้วนะ
กาแฟ
มาลูกมามามา มามา มาลูกมามา
แต่พ่อละแม่
นี่
ให้แต่หาอยู่พุ่น
จะพ่อหาอยู่กับคนแม่มามาลูกมามาให้พ่อทำไม นี่มาลูกมามามา
เอาละเอาละ
โอ้ เอาบ้าปุ้ย เออตัวแสดงว่ามันออกมาแล้วมันนั่น
อุตส่าห์นั่นเป็นพระเอก
เอา
เตี้ย
ไอ้นึงก็ไปอาบน้ำแล้ว
แต่บ่ได้จ้อย
เตี้ย
เพิ่นนั่น
โอ้เสร็จภารกิจบ่ได้ขาบหนูน้ำเขาลงอาบน้ำเลยไปไปลงอาบน้ำไปมา
ง่วงวะ
ตู้
หืม
ง่วงวะ
งง
เขาได้แล้วคน
โอ้
คนโอ
คนเป็นผู้พ่อแหม่
้ ตอนตอนเขาไปหาอยู่ปุ่นเพิ่นตะพ่อบ่เห็นน้ำเพิ่นไหมเนาะ
แม่น
ผู้นางเก่า
มาจังไดบุเนาะ
เอ่อ ผู้ที่ได้เป็นกาแฟบัดนี้ เว้ย
หมดแล้ว ไปเอก
เมื่อไรล่ะมามามาไปอาบน้ำบัดนี้มา
แย่ไปเอก แย่ให้มันเบิ่งกันน่ะ
แม่นบ่ แย่บ่
ซ้อมมืออีกมั้งนะ
เอาเสียมแย่เบิ่งกันน่ะ
มึงซ้อมมือหนึ่งบ้าปุ้ย
ก็มึงกันน่ะมันสอดกันยาถูกปะยิ้มมึงกันน่ะยาทางคุณ
เห็นแต่เขียวยา
อีกะอีกาแฟบ่หนีสันได้แย่เบิ่งกันน่ะ
โอ
รอเราเห็น้แต่เขียวเจ้า
อืมเห็นแล้วว่าตี เมืองบอกน้ำบอกน้ำ
เฮ็ดห้างว่าหันติปู
น้ำเย็นว่าเสียภารกิจเราลงอาบน้ำเลยวะ
ไหลมาแต่หึงสักสวยเขากล้วยเขาได้แล้ว
อืมแต่เขาโสกันสะพ่อนั่นสะพ่อนั่นเขาไปขุดทางพุ่นบ่เห็นบอกโคนเลยไหม
ไปกาแฟไปอาบน้ำไปฮ้อน
อ๋อ ไปลาไป
ไปไปไป
เสร็จแล้วผลงาน
เขาไปอาบน้ำเขา
โอ้ยระวังระวัง
พอแล้ว
เอาแล้ว
ได้แล้วเอามาให้เราเบิ่งแหน่ว่าได้แล้ว
โคน อืม เอาเอามาให้มันเบิ่งนี่
เอา
เราบ่ฮู้จักแหมเราเห็นก่อนหมู่แหม
ไผว่าคนอ่ะ
คน
เออ
โอ
คนที่ได้แล้ว
้
นี่นั่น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 
คนพี่แหม่ได้
พี่พี่พี่
นี่
แล้ว
พี่พี่อุตส่าห์บอกคนนั่นเป็นนั่น
เอ้ยเบิ่งแหน่
ผู้มาพ่อ
ไปรุ่นเดี๋ยวเบิ่ง้
ไอ
เอาให้มันเบิ่งแหน่
สัว
ไปรุ่น
ไอ้ปุ้ย
หืม
มันบ่เสียว่าได้ไปรุ่น
เออเอามันเบิ่งนี่มาปุ๋ยตัวเล็กตัวนี่แต่สัว
คนคนได้แล้ว
อุตส่าห์มาพ่อ
นั่นนี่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 
นี่
อ้
นี่
โคนนี่แม่
าว
นี่นี่
นี่แม่หนูแม่
นี่แหมคน
อ้าวจะเป็นห่วง
โคนเอามันเบิ่งนี่
นั่นนี่นี่นี่นั่นเอ๊ะ
เอา
เอาล่ะวันนี้มาได้แล้ว
เอาล่ะที่เหลือแล้วเอามันเบิ่งนี่เอามันเบิ่งก่อนเอามันเบิ่งก่อน
เบิ่งแล้วมันสิโดด
หูแล้วมันหูแล้วว่าได้
โอ
หูแล้วหูแล้ว
้
หูแล้ว
เจ้ากล้วยบ่ทันหู
เออ ได้แล้ว
เต้นนั่นติเต้น
ปุ่นลงอาบน้ำเลยอ่ะปุ่นกาแฟลงอาบน้ำแล้วเอาจะได้ขอบคุณแฟนคลับสมองสุบัตินะครับ
โอ้ยใครอยู่หมา
ที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจแหละครับ
ไปได้แล้ว
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ปีใหม่นี่ขออยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีสานบ้านน้อย
ว่ามันสิว่าได้เนาะ
แล้วก็ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานกับบ้านกับซองก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ เอาเช้านี้สวยนี่ ไปรุ่นพร้อมทีมงานชุดนี้ไฟกับพีบครับ
เอาฟาดหัวกันแล้วบอกตัวก่อน
ยันบ่
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
โชคดีปีใหม่จ้า
อ่ากูมาใส่บัน
เอ้เอาหน้าแม่คน
อาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็ว
คนว่าแม่นั่นบ่ทันเสร็จภารกิจแม่ว่าอาบแม่ปู มึงเนี่ยวนอยู่หั่น
เออ
แนวเพิ่นเป็นผู้พ่อเนาะ
เออ
เอาอาบอาบอาบเจ้ากล้วยก็อาบแล้ว